ตอนแรกไม่รู้สึกอะไรแต่ตอนนี้รู้สึกแบบกลัวๆไหมไม่ได้ พี่น้องกลัว เราลงมาล็อบบี้ปุ๊บก็มีรถของทางบอลลูนเขามารับเลยค่ะทุกคนแต่บอลลูนเขาบอกว่าขึ้นได้ทีหนึ่ง10 คนตอนนี้เรามีอยู่5 คนเขาก็จะมารับอีกประมาณ5 คนหรือ6 คนนี่แหละอีกโรงแรมหนึ่งนั้นถ้าเกิดว่าใครจะขึ้นบอลลูนก็ต้องแบบตื่นเช้าเลยว่ะเพราะว่าเขารับหลายที่ไม่งั้นมันจะไม่ทันแสงเช้านะตอนนี้ก็คือทุกคนก็รู้สึกว่าชิวๆกันเนาะบอลลูนมาสูงแค่2 เมตรสูงแค่ตึก2 ชั้นมันไม่อะไรมากหรอกก็ชิวๆทุกคน
ความสูงของบอลลูนนะไม่ใช่ความสูงที่ขึ้นไปนะขึ้นไปก็สูงไปอีก
กิจกรรมแรกของเราก็คือสิ่งนี้ค่ะทุกคน ก็คือสิ่งนี้มันคือบอลลูนนี่เขารอเป่าลมกันอยู่อันนี้คือตะกร้าที่เราจะขึ้นไปแต่ใดๆคือภูเขาข้างหลังโคตรสวยเลย เขาเริ่มมีการเคลื่อนไหวกันแล้วค่ะทุกคนค่ะตอนนี้ก็คือแบบว่าเริ่มลุกแล้วเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวน่าจะเป่าโป่งให้ดูแหละเป่าโป่งบอลลูนเป่าบอลลูน เขาก็ต้องแบบว่ากะประมาณเวลาให้เราเห็นพระอาทิตย์ขึ้นอ่ะถ้ารอบเช้าจะได้เห็นหมอกกับแสงพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าใช่ป่ะแต่ตอนเย็นอ่ะก็จะมีความสวยตรงที่มันจะมีพระอาทิตย์ตกแบบตรงไหล่ตรงยอดเขาพวกเนี้ยเมื่อวานเห็นอยู่ เลือกดูว่าชอบแบบไหน ถ้าไม่อยากเลือกเอาทั้งคู่ เขาบอกแป๊บเดียวว่าเร็วมากเลยอะ แต่ว่า ตอนเนี้ยตอนแรกไม่รู้สึกอะไรแต่ตอนเนี้ยรู้สึกแบบกลัวๆไหมไม่ได้ <laughs> ตอนแรกแบบชิลมากเลยคึกมากพอมาอยู่ใกล้ๆปุ๊บรู้สึกแบบโอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยครั้งหนึ่งในชีวิตเว้ย
โอ้ใหญ่มาก
ใจตุ้มๆต่อมๆแล้วว่ะ <laughs> ตอนแรกไม่กลัวตอนนี้กลัวแล้วว่ะ มือเปียกไปหมดแล้วตอนนี้มือเย็นนะทุกคนแต่ว่าเราจะแสดงความกลัวให้ทุกคนเห็นไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวโดนล้อเราต้องแบบเป็นคนคูลๆพี่น้องกลัว
ครับ เป็นไงบ้างครับ
หวาดเสียวมาก สวยมาก แต่ว่าสวยนะ
ความสุข
เหมือนจริงเลยอะ
อะไรนะ
เหมือนกุ้ยหลินอะ
เออสวย
มันเหมือนกุ้ยหลินเลยอะ
อืม
สวย
โอ้ยดูตรงนู้นดิ
ใช่สวยมาก
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วอันนี้คนที่จะมารับใช่ไหมฮะ อ๋ออันนี้ทีมงานเขาจะมาคอยรับเราเลย
เหมือนพี่เขาเล่นว่าวเหมือนกันนะทุกคน <laughs> ไอพี่เขากระตุกเชือก โอ้สวยจังเลยมุมนี้พี่เขาบอกให้ย่อเข่าเอาไว้เวลามันกระแทกจะได้แบบไม่เจ็บเข่า
เออ ใช่ถือว่าลงนิ่มนะ
เออแต่ตอนนี้มันกำลังจะเทแพงหน้าเราหน้ากำมับ
อ๋อแล้วเขาบอกอย่าเพิ่งลงด้วยเพราะว่าถ้าลงปุ๊บน้ำหนักมันเปลี่ยนมันจะลอยขึ้นไปอีก
อ๋อ
อืม
จนกว่าที่พี่เขาจะบอกว่าลงได้ใช่ไหมวิวหลังบ้านเขาคือภูเขา
ใช่
ที่แบบสวยมาก
จริงบ้านหลังมันต้องใหญ่
ไหมอยู่แบบนี้ไหมเราอะ
กาดด้วยเป้าแตก
เฟิร์น RIP กางเกงแตกคำนิยามของการขึ้นบอลลูนของคุณเฟิร์นก็คือสนุกจนเป้าแตก ถ้าเกิดเหตุการณ์ระทึกขึ้นค่ะตอนนี้คือเรานั่งรถมาแป๊บนึงเว้ยทุกคนแล้วแบบนั่งมากำลังชมวิวสวยๆสักพักก็ได้ยินเสียงกัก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 เราก็นึกว่าอะไรเว้ยมันเกิดขึ้นนะฝั่งของคุณเฟิร์นที่นั่งอยู่ค่ะทุกคนคะแล้วสิ่งนั้น รถยางแตก <laughs> แตกไปพร้อมเป้าเลย
ไม่ใช่ได้เกี่ยวนะ ต้น ใช่ทูทีดี
ทุกคนแวะมากินคาเฟ่อเมซอนที่เอ้ยไม่ใช่สิต้องบอกว่าคาเฟ่เอเมซอนเราสั่งไป4แก้ว 76,000 กีบ ถึง40 บาทป่ะแก้วนึงอะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงโอ้
30 กว่าบาท
ถูกด้วยราคาถูกกว่าบ้านเราแล้วก็ขนมมัน 15,000 กีบ
มันทำกี่คูณสอง30 บาท
30 บาทเอ้าถูกแต่ว่าเดี๋ยวลองชิมรสชาติก่อนว่าเป็นยังไงนะแต่จะว่าไปแล้วลาวเขามีที่ปลูกเม็ดกาแฟของเขานี่ใช่ปะ
อืม
นี่ ก็หลังจากที่ได้ลองก็คือบอกเลยว่าอร่อยกว่าไหมพี่ตั้ม
ไม่เคยกินเลยไม่รู้ใส่
สำหรับเจนะคะขอรีวิวว่า รสชาติความเป็นกาแฟของเขากาแฟเข้มกว่าอเมซอนบ้านเรา แล้วก็หอมกว่านะคะ ถูกกว่าด้วยนะคะ กาแฟของ หลังจากกินกาแฟแล้วเดี๋ยวเราไปหารถ buggy เช่ากันขับรอบๆสถานที่ท่องเที่ยว ตอนแรกเราถามที่โรงแรม ราคาค่อนข้างสูงกว่าหน่อยหนึ่งเนาะพี่ตั้มเนาะพี่ตั้มก็เลยบอกว่าเออเราเดินหาแล้วกันจะได้เดินดูนู่นนี่นั่นไปด้วย จริงๆเราอยากจะพักเวียงทาราเหมือนเดิมคุณแต่แบบว่าวันหยุดยาวนะ ถ้าไม่ได้จองแบบล่วงหน้าเป็นเดือนๆเวียงทาราคือไม่ต้องหวังเลยอะเต็มแล้วก็เต็มยาวเลยค่ะคุณคะเลาะของแท้นะคะคนเดินเลาะ ถึงแล้วทุกคนร้านเช่ารถ buggy จริง ๆ ที่เรามาที่เนี่ยนะ ก็เพราะว่าครั้งที่เรามาพักแถวนี้เราก็เห็นชะร้านนี้ก็เลยเดินมาดูถามดูไปดูราคากัน
มันขับไปไหนได้บ้างครับ
เออที่เที่ยวดิที่เที่ยวไปสายเที่ยวนี่เลย
อ๋อ
อย่างเท่อะ
ขอใส่แว่น
<laughs> อย่างเท่อะอันนี้เจ้าของร้านนะคะ
เออ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่า
เออถ้ามาที่ลาวนะมาอุดหนุนด้วยนะทุกคน
เดี๋ยวขอเบอร์โทรไปขึ้นได้ไหม
ได้
กลับ
ทุกคนเชิญเชิญ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไปทุกคนไป ทางนั้นเขากำลังแบบวุ่นวายกับการรอหัดกันอยู่ คน video editor ของเราแล้วลูกชายของเรา
ให้เขาไปอยู่ด้วยกัน
เออ วัยรุ่นก็เป็นเรื่องของวัยรุ่น <laughs> จริงๆบูลากูน่ะเขาที่เขาเป็นแบบ signature ที่เขาไปกันนะจะเป็นบูลากูน1แต่ว่าบูลากูน2ก็สวยมีคนทำรีวิวมา แต่อาจจะไม่ได้แบบว่ามีต้นไม้ให้กระโดดลงมาสูงเหมือนบูลากูน1
ก็เดี๋ยวพาไปดูบูลากูนหนึ่งแล้วก่อนนะก่อนแล้วกันว่ามันโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ทุกคนนี่เป็นการบินโดรนครั้งแรกของพวกเรา เพราะว่าเราก็เพิ่งซื้อแล้วก็เพิ่งไปฝึกกัน จะเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็น footage จากน้องแล้วนะคะทุกคน และนี่ก็คือ footage แรกจากโดรนเครื่องแรกของช่องเราจ้า
น่ารักจังเลยอ่ะใส่ผ้าซิ่นด้วย
น่ารักทุกคนเลย น่ารักจัง บายนะ
Self-assured, I just couldn't wrap my head around the way you took in the room.
โอเค ค่าบูลากูน1นะทุกคนใบละ10,000สวยอ่ะ
020
โหลงอย่างสวย เรากำลังจะไป ระวังภาษา บูลากูน2นะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นก่อน บูลากูน2ทุกคนก็คนละ10,000 กีบเหมือนเดิมนะไปดูว่าบูลากูน2จะเป็นยังไง
มาดามเม้าท์วันนี้ยังไม่สะดวกลงน้ำนะครับ บูลากู2ที่บูลากู1เมื่อกี้คนเยอะ แล้วก็ที่เล่นก็จะไม่ค่อยโล่งขนาดนี้นะอันนี้มันก็กว้างค่อนข้างกว้างเลยแล้วก็อยู่ติดริมเขาเลยครับบูลากู2เกมปลดหนี้นะครับผมดูว่าน้องจะช่วยแม่ได้หรือเปล่า น้องจะช่วยคุณแม่ได้หรือเปล่า คุณแม่
ตึ๊ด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 
น้องอีเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนนะ
โอ้ยไปแล้วครับ
อ่านปลดไม่เสร็จเลยนะฮะเรียบร้อยไปแล้วคุณหลังนะครับผม หนี้สินทั้งหมด25 บาทนะฮะและมาช่วยพ่อแม่ในการปลดหนี้นะครับผม การเดินของเขานะครับ ไอ้ยัง เอาพามันโยกกันมาหลังเกิดมาเด็กคนอื่นเนี่ยร้องอูแวนะครับผมเด็กคนนี้ร้องว่าทรงตัวทรงตัวนะโอ้โหและล่วงลงไปแล้วนะครับผมโอ้โห
ส้มตำแบบ กลิ่นแบบอยากให้ทะลุจอมากเลยทุกคนรีวิวส้มตำหน่อย
ส้มตำหอมอร่อยมากเดือดร้านนัว
นัวเหรอ
มะนาวแบบดี
พี่ตั้มพูดไม่ค่อยกินปลาร้าแต่ยังกินอ่ะคิดดู ตั้มรีวิวไก่นะคะ
ไก่เหมือนขมิ้นเลยเนาะ กลิ่นหอมอ่ะ มันหอมเตาถ่านมันหอมถ่าน
อุ้ยแสดงว่าร้านส้มตำบูลากูน2นี่ก็คือเด็ดเนี่ยคือแบบทุกคนแบบ ตลอดเลย
นี่ขนาดสั่งเผ็ดเผ็ดกลางนะ ก็รู้สึกเผ็ดอยู่
<laughs> ฉะนั้นถ้าเกิดใครกินเผ็ดสั่งแค่เผ็ดกลาง <laughs> หลังจากกลับมาจากบูลากูนทุกคนเราก็แบบ เข้าที่พักเก็บของแล้วก็ออกมาก็ว่าจะขึ้นรถไฟไปหลวงพระบางกันนะคะทุกคนค่ะทุกคนขอเล่าเรื่องการจองตั๋วรถไฟความเร็วสูงที่ลาวนะคะทุกคนเพราะว่าเจ๊ไม่ได้เป็นคนจองพี่ตั้มเป็นคนจองแล้วจำได้ว่าตลอดระยะเวลาก่อนจะมาเนี่ยพี่ตั้มอดหลับอดนอนอยู่ 2-3 คืนกว่าจะได้ตั๋วรถไฟนี้มาอยากให้พี่ตั้มเล่าให้ฟังหน่อยเพราะว่าหลายคนที่มาก็น่าจะอยากมาเที่ยวแล้วก็อยากลองนั่งรถไฟที่นี่
อันดับแรกเลยคือถ้ามา
จองเองได้ปะ
จองเองได้อันดับแรกเลยคือจองเองได้ล่วงหน้า3 วัน
อ่าฮะ
คือถ้าเราอยู่ลาวแบบ4-5 วัน10 วันอะไรเงี้ยก่อนเดินทางสัก2 วัน3 วันอะเรามาจองเองได้เลย
จองที่
จองที่สถานีรถไฟนี่แหละถ้าอยู่ลาวหลายๆวันอะมาจองเองเพราะว่าราคามันจะถูกมากมันจะอยู่ประมาณ200-300-400อะไรเงี้ยไม่ได้แพงอย่างของเราอะตกคนละ750จากวังเวียงไปหลวงพระบางชั้นหนึ่ง
อ่าฮะ อันหนึ่ง
ใช่
ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้มาตามมาเทศกาลก็ไม่ใช่ราคานี้นะย้ำอีกทีนึง
เขาเรียกว่าเป็นการแบบเขาเรียกว่าเปิดประสบการณ์แล้วกันว่าการออกมาเที่ยวอะไรเงี้ยเออ
เออ เออ
ประมาณนั้น
นี่ก็เป็นทั้งหมดกับเรื่องการจองตั๋วรถไฟความเร็วสูงที่ลาวนะคะเข้าห้องน้ำก่อน
เออ
พาไปดูห้องน้ำเขาว่าเป็นไงนะไป
น้องหนึ่ง
เป็นอะไรที่แปลกใหม่ค่ะคุณเพราะว่ามันเป็นแบบ มันเป็นบรรยากาศที่จีนแต่อยู่ที่ลาวอะ
ทางนี้ตัวแปะทางนี้ ครับ สบายดี ครับอันนี้ลากไปได้เลยป่ะครับ แบบมอง
ขอให้บันดาท่านนำกระเป๋าและเครื่องติดตัวของท่านไว้ในชั้นเก็บມ້ຽນເຄື່ອງຂ້າງເທິງຂອງບ່ອນນັ່ງໃຫ້ໝັ້ນທ່ຽງ
ถึงแล้วจ้ะทุกคน รีบลงไปเอากระเป๋าแล้วไปกินข้าวกัน ไม่เหมือนอยู่ลาวนะ
เออ เอาจริงตอนเนี้ยเหมือนอยู่จีน
เออจริง
เพราะว่าข้อความภาษาจีนสีแดงๆขาวๆแดงๆขาวๆหารถ
แล้วไงต่อเราหารถไปต่อจ้ะ หลวงพระบาง หลวงพระบางก็คือภูเขาสวยอีกแล้วค่ะท่าน เดี๋ยวเราหารถเข้าเมืองกันอันนี้เป็นอัตราค่าโดยสารของสถานีรถไฟเข้าไปในเมืองนะทุกคน ค่ารถนะทุกคนแต่เราตัดสินใจไปแบบเป็นรายคนนะคนละ 35,000 กีบ5 คน 175,000 ก็ประมาณ400 บาทไทยนะหรือใครจะเหมาก็ได้แต่อันนี้เราคิดว่าแค่นิดเดียวถึงที่พักจัดรายคนไปเลยก็จะเป็นรถตู้แบบนี้ นี่ แต่ว่าต้องรอเต็มนะแล้วค่อยไป เธอถึงวิลล่าจำปาแล้วได้เป็นที่พักของเรานะ แต่ว่าไม่รู้ได้พักห้องไหน เราไปดูกันอีกทีหนึ่งไม่ได้พักที่นี่เหรอ
ไม่ได้พักที่นี่
อ้าว
ที่นี้มันเต็มแล้วค่ะหนูจะให้ไปพักที่เรือนหัวหน้าของหนูเลย
อ๋อ คุณหลัง
ครับผม
พล็อตมันคุ้นๆนะ ที่พักเต็มไปพักเรือนหัวหน้า มันคุ้นๆอะมันคุ้น
โทรหาพี่แจ็คก่อนเลย
<laughs>
ทำอะไรไม่ได้แล้วด้วยนะ
เออ เออ
เดี๋ยวคืนนี้นอนร้านเหล้าเลย
<laughs>
เอาให้เผาหัวไปเลย
ตั้ม นี่มันพล็อต The Ghost เลยนะ
The Ghost เลย
มันใช่เลยอ่ะ
ที่พักเต็มแล้วให้มาอีกที่หนึ่ง
เออ แล้วบอกว่าเป็นห้องหัวหน้าปิดไว้นะนั่นเรื่องล่าสุดอ่ะ
แล้วครับอันนี้คือห้องหัวหน้าปิดไว้นะ
เขาบอกว่าเป็นเรือนหัวหน้าใช่ป่ะตะกี้
เป็นเรือนเขาบอกเป็นเจ้าของเดียวกันแต่ไม่แน่ใจว่ายังไง เจ้าของเดียวกับโทนัส ที่คุณเล่นไป ใช่ไหม
เราไปดูห้องน้ำกันห้องน้ำเป็นไง
บอกว่าเห็น sunset ด้วย เขาคงเลยบอกว่าหน้าโรงแรมเป็น sunset แต่ไม่บอกห้อง
เอาอีกแล้วว่าโรงแรมนี้ก็คือมีตัวแบบใส่แชมพูกับครีมอาบน้ำแต่ไม่มีอยู่จริง
ไม่ใช่แต่ว่า
อ๋อ ใส่อย่างนี้ด้วย แต่ซันซิลสีแปลกๆนะ ตู้แบบ open ว่ะ ฮะ ไหนฝา
ไม่ฝา
ฝรั่งนอนนี่ไหม วันนี้เจ๊ขอไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมาสรุปกัน ว่าการมานอนพักของเรานั้นจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยนะ นี่ไปกินข้าวกันก่อนนะ มียาปิดวิญญาณใช่ปะ
มีเป็นแผงเลยครับ
เออ
วิญญาณที่ไหน
เอ้ย
อีกแล้วนะเสียงหลอนๆ
เจอกันพรุ่งนี้จ้ะ
เพื่อนผมพูดเล่นนะครับ
พามาแล้วค่ะทุกคนเรามาทำบุญร่วมกันนะอนุโมทนานะ มันเป็น flashback ของผาดามไซคือแบบนี้โอ้ย
จริงๆอ่ะเขาเคยไป cast เป็นนางเอกด้วยนะ
นางเอกเรื่องอะไรครับ
ธิดาวานอน
เขาเป็นธิดาเหรอครับ
เป็นวานอน